สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ เมษายนนะครับ คลิปเน้นๆเจ็ดคู่วันนี้ จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจในกลุ่มครอบครัวของเราจัดให้นะครับ ตัวเน้นตัว วี มีให้ครบนะครับ รับประกันความชัวร์ให้ เพียงแค่พี่ๆนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือใครนะครับ ที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะพาไปลุยศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นคู่ระหว่างเอาบวกเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นเอาบวกเนี่ยอยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ มีอยู่ สามสิบเก้า แต้มแข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ แปด นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อยู่อันดับหนึ่งของตาราง มีอยู่ห้าสิบ เอ่อ มีอยู่ หกสิบห้า แต้ม แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ ห้า แพ้ สอง นะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ผลงานดูดีกว่าชัดเจนนะครับ โดยเก็บชัยชนะจากเอาบวกเนี่ยไปได้ทั้งหมดถึง ยี่สิบห้า นัดนะครับ และเอาบวกเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะทีมเยือนได้เพียง ห้า นัดนะครับ โดยที่ทั้งคู่เสมอกันไป สอง นัด โดยในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับทำผลงานได้ดีกว่าเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูที่ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เจ้าถิ่นอย่างเอาบวกนะครับ เอาชนะคู่แข่งได้ สาม นัดเสมอ สอง นัดนะครับ ในเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดเนี่ย ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีได้ สาม ประตูต่อสองนะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นเอาบวกของกุนซือเยสโทรุปเนี่ย ความพร้อมวันนี้จะขาดกองกลางอย่าง กองหน้าอย่างยูซุฟคาบาดายีนะครับที่เจ็บแค่เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ตำแหน่งตัวรุกวางเป็นเฟรดิกยินเซนแล้วก็อเล็กซิสโคลัสนะครับที่จะเล่นร่วมกันนะครับ ส่วนหัวหอกตัวเป้าเนี่ยวางเป็นซามูเอล เอลเซนเดนะครับที่จะลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกนะครับภายใต้การทำทีมของแวนซอมกอมปานีนะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้เนี่ยมีตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างมานูเอลไนเออร์กองหลังอย่างคาโยอุเปอาอุปาเมกิโนนะครับอัลฟอนโซเดวิสแล้วก็ฮิโรกิฮิโตะนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ย ทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นนะครับใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับน่าจะ ปรับมาใช้จากเกมนัดล่าสุดเนี่ยเล็กน้อยนะครับ โดยจะส่งคอราดไลเมอร์นะครับจะถูกพักและส่งโยซิฟสตานิซิตนะครับลงไปเล่นแทนในขณะที่จามาโมเซราเนี่ยจะโดนถอดเป็นสำรองและส่งโทมัสมุลเลอร์นะครับลงสนามขนาดกองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะวางเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเอาบวกเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานในลีกช่วงหลังได้ดีนะครับเพราะไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด นัดติดต่อกันเกมรุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้หวือหวามากนะครับแต่เกมรับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นพอตัวนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนเองไบเยิร์นมิวนิกนะครับทีมจ่าฝูงของตารางนะครับ ผลงานนอกบ้านทำได้ดีไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันนะครับโดย rate วันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทั้งฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างไบเยิร์นมิวนิกเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้หนึ่งลูกสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้สามลูกนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเอาบวกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ดีมากๆนะครับเกมนี้ถ้าแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาดนะครับ แถมไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีคิวดวลกับอินเตอร์มิลานในแชมเปี้ยนลีกนะครับกลางสัปดาห์อีกด้วยนะครับแมตช์นี้มองว่าพวกเขาเนี่ยเล่นแบบ save แรงแล้วก็ถนอมร่างกายนักเตะแน่นอนนะครับและคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น วี ไอ พี ในกลุ่มครอบครัวของเราด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายเดี๋ยวขอดูค่าน้ำให้มันสวยๆกันหน่อยบวกกับ line up นักเตะให้มันชัวร์ๆและแนวทางสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในแก๊งของเราแล้วเราไปเจอกันที่เดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างเจนัวเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นเจนัวเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับมีอยู่สามสิบห้าแต้มแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดนะครับส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่เนี่ยอยู่อันดับสิบของตารางนะครับมีอยู่สี่สิบแต้มแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะไปสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้สิบสองนะครับส่วน head to head ของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับเจ้าถิ่นเจนัวเอาชนะอูดิเนเซ่ได้เจ็ดนัดและอูดิเนเซ่เนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้เก้านัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันไปสิบเอ็ดนัดและในเกมล่าสุดนะครับเป็นเจ้าถิ่นเจนัวนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับออกไปเยือนอูดิเนเซ่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ และฟอร์มการเล่นนะครับในห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นเจนัวเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสองนัดแพ้สองนัดนะครับฟอร์มเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนยูเว่นะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งอูดิเนเซ่นะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเกมล่าสุด ออกไปเยือนอินเตอร์มิลานนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับและเป็นการแพ้นะครับ ไปสองเกมติดนะครับสำหรับอูดิเนเซ่นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างเจนัวเนี่ยของกุนซืออย่างแพทริกวิเอร่านะครับ ยังมีตัวเจ็บนะครับเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับไล่ตั้งแต่กองหลังอย่างเฮอร์เนสอาคานอนะครับมัตเตียบานี่กองกลางอย่างอูโกอูเอนกานะครับริออคาซ่ากองหน้าอย่างจูเนียร์เมซิอาร์ตแล้วก็แม็กเวลกอเน่นะครับ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับ พวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับปรับมาใช้จากเกมล่าสุดเล็กน้อยโดยจะถอยปาติอุอาปาติซิโอมาชินีนะครับลงไปเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับและส่งลุสลันมาลินนอฟสกี้นะครับลงไปเล่น เกมรุกแทนนะครับโดยจะ ปั้นเกมเล่นร่วมกับอเลซานโดซานโนลีนะครับแล้วก็จะมีฟาบิโอมิเลตินะครับที่สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดียปินามอตินะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างคอสตาลูยาอิตนะครับสภาพความพร้อมวันนี้มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างรัสวันซาวานะครับกองหลังอย่างอีซัตตูเล่แล้วก็กองหน้าอย่างอเล็กซิสซันเชสนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะปรับมาใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยที่แดนกลางวางเป็นซันดี้ลอฟรินะครับแล้วก็มาราตินปาเยโร่นะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนสองหัวหอกแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นยอร์เกนแคลเลนคัมนะครับแล้วก็จะมีลอเรนโซลูก้า สำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเจนัวเนี่ยพวกเขามีผลงานในบ้านที่ยอดเยี่ยมนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับผลงานนอกบ้านย่ำแย่นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเจนัวเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สองลูกราคาสองเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า อ่าคู่นี้นะครับต้องยอมรับว่าว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูเบียดเบียดนิดหน่อยนะครับเพราะโอกาสเนี่ย จะตกเป็นของเจ้าถิ่นมากกว่านะครับดูแล้วงานนี้นะครับได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะผลงานในบ้านพวกเขาก็ดูดีนะครับดังนั้นเกมวันนี้เนี่ยมองว่าเจนัวนะครับน่าจะเปิดลังเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นอยู่ฝั่งต่อเจนัวนะครับดีที่สุดแล้ววันนี้ฟันธงต่อไปที่เจนัวนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ระหว่างนี้เปิดบ้านเจอกับน้องนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนี้อยู่อันดับสี่ของตารางมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอแปดแพ้หกนะครับส่วนทางด้านฝั่งน้องเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอเก้าแพ้สิบสองนะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับเจ้าบ้านนี้เนี่ยเอาชนะน้องได้แปดนัดนะครับและน้องเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นนี้ได้เก้านัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันแปดนัดนะครับในเกมล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยฟอร์มนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยเจ้าถิ่นนี้นะครับเอาชนะคู่แข่งนะครับได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนโมนาโกนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ส่วนทางด้านฝั่งน้องเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้สามนะครับเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนเลออาร์แพ้ไปสามประตูต่อสองนะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนี้เนี่ยจะไม่มีตัวหลักอย่างเมวินบาร์นะครับแล้วก็ดันเต้นะครับเซนเตอร์แบ็กที่โดนแบนทั้งคู่เลยนะขณะที่ตองกีเอ็นดองเบงเล่เนี่ยกองกลางตัวหลักนะครับนัดนี้ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับส่วนสิบเอ็ดตัวนัดนี้นะครับใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะครับเกมรุกเนี่ย อาสามประสานกองหน้านะครับใช้เป็นเอวานเกลซานนะครับแล้วก็จะมีโมฮัมเหม็ดอาลีโชแล้วก็เจเรมี่โบกานะครับส่วนทางด้านฝั่งน้องเนี่ย ต้องบอกว่ากุนซืออย่างออนตวนกองบูอาเล่นะครับเฮดโค้ชจะไม่มีชื่อของคลาสเตลเอโดนะครับแบ็กอาเซนเตอร์แบ็กนะครับที่โดนแบนเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายขนาดที่นาตองเซเซ่เนี่ยประกันหลังแค่อาที่เดี้ยงเนี่ยก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ โดยที่สามประสานกองหน้าเนี่ยใช้เป็นโมเลซิมงนะครับมอตตาฟาโมฮัมเหม็ดแล้วก็มัตตินบัลลี่นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยมีโยอันเลเปนองนะครับแล้วก็ดักลาสออกุสโตนะครับ อ่าสำหรับความพร้อมอ่าสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบ้านนีดนะครับไปแพ้โมนาโกนะครับทั้งที่ออกนำก่อนนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกจากการมงของโบก้านะครับอย่างไรก็ตามในส่วนของเกมรุกโมนาโกเนี่ย สร้างโอกาสพังประตูสวยๆได้เพียบนะครับส่วนสกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับโมนาโกเนี่ยน่าจะนำจากลูกโทษแต่มิก้าบิเลตเนี่ยยิงไม่ผ่านบุสกานะขณะที่ทาคุมิมินามุโนะนะครับยิงชนเสาอย่างไรก็ตามนะครึ่งหลังโมนาโกเนี่ยยังเป็นฝ่าย เปิดเกมรุกนะครับแล้วก็มายิงประตูแซงจากบิเลตนะครับแล้วก็บริวเอมโบโลนะครับส่วนทางฝั่งน้องเนี่ยนัดล่าสุดนะครับแพ้เลออาร์สามสองนะครับพวกเขาตกเป็นฝ่ายตามตลอดอย่างไรก็ตามนะประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจากการมงของไซดูโชนะครับประการหลังนะครับแล้วก็โมเลซิมงตีเสมอ สองสอง ในจังหวะสวนกลับอย่างไรก็ตามท้ายครึ่งหลังนะครับเลออาร์มาได้ประตูชัยจากการยิง เผาขนของทิโมธีเบมเบเล่นะครับจบเกมน้องเนี่ยทั้งที่เกมโอกาสเนี่ย ได้เจ็ดครั้งนะครับยิงเข้ากรอบแค่สองครั้งเท่านั้นเกมนี้ออกไปเยือนนีสนะครับน่าจะไปเจองานยากนะครับในส่วนเกมรุกนะครับ นีสเนี่ยดูมีสีสันมากกว่าแล้วก็หลากหลายนะครับเกมรุกมีนักเตะอย่างเกลซานนะครับที่สร้างโอกาสได้เป็นอย่างดีวันนี้ฟันธงนะครับให้ต่อไปที่เนสนีสนะครับกับเรทที่เปิดมาให้วันนี้ นีสเนี่ยเป็นต่อหนึ่งลูกราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้ต่อไปที่นีสนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองนะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นบาเยกาโนนะครับอยู่อันดับเจ็ดของตารางมีอยู่สี่สิบแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบเสมอสิบแพ้เก้านะครับส่วนทางด้านฝั่งเอสปันยอนเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางนะครับมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สิบสามนะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับทางด้านเจ้าถิ่นบาเยกาโน่เนี่ยเอาชนะเอสปันยอนได้แปดนัดนะครับและเอสปันยอนเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นเนี่ยได้ถึงเก้านัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันสามนัดนะครับและในเกมล่าสุดต้องบอกว่าเอสปันยอนทำผลงานได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะราโยบาเยกาโน่เนี่ยไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างราโยบาเยกาโน่เนี่ย เอาชนะคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสองนัดแพ้สองนัดเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนอาราเบสเอาชนะได้ สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งเอสปันยอนนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งหนึ่ง นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างราโยบายิกาโนนะครับของกุนซืออย่างอีเยโกเปเรสสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้เนี่ยจะได้ตัวฟอริยองอาเลยวนนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนทางด้านฝั่งอับดุลมูนินนะครับเป็นเพียงรายเดียวนะครับที่เจ็บคาดว่าเปเรสเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแรนดี้เอนเตกานะครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็ใช้คลอนเกเดฟอร์ตอสนะครับเปโดดีอาร์ตอัมบาโรกาเซียนะครับเป็นสามประสานกลางรุกนะครับส่วนทางฝั่งเอสปันยอนเนี่ยของกุนซืออย่างมาโนโลกอนซาเลสนะครับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับนอกจากเสียโคเซ่เกเรล่านะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโรเบโตเฟร์นันเดสนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะใช้โครเฟกาเลลัสอเล็กคลาวคลาบีปูเอโดนะครับสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าไม่แปลกนะครับที่สื่อหรือว่าสำนักข่าวหลายๆสำนักเนี่ยยังเชียร์เอสปันยอนนะครับว่าวันนี้ไม่แพ้แล้วก็น่าจะมีแต้มกลับออกไปจากสนามแห่งนี้นะครับเพราะล่าสุดนะครับสามารถยันเจ้ากับแอตมาดริด หนึ่งหนึ่ง นะครับทำให้สถานการณ์หนีตายเนี่ย ช่วงห่างนะครับจากโซนสีแดงเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะครับแต่เชื่อว่ายังไงวันนี้เนี่ยพวกเขายัง ไม่จบแค่นี้แน่นอนครับต้องเดินหน้าลุยต่อเนื่องซึ่งแมตช์นี้เนี่ยกับทิป รุยเอตราดิโอเดบาเดกาสนะครับเป็นงานที่ไม่หนักเกินรับมือนะครับเนื่องด้วยเจ้าถิ่นอย่างราโยบายิกาโนเนี่ย แม้จะเพิ่งบุกเอาชนะอาราเบสได้ สองศูนย์ มาสดๆร้อนๆก็จริงนะครับแต่ก็ยังซื้อใจแฟนๆนักลงทุนเนี่ยไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะย้อนไปหลายนัดก่อนหน้านี้นะครับอาการไม่ดีนะครับด้วยการ เก็บชัยชนะเนี่ยไม่ได้ห้าเกมติดนะครับแบ่งเป็นเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดแถมโดนยิงเนี่ยไปถึงเจ็ดประตูด้วยกันนะครับเมื่อ ดูจากเรทราคาเนี่ยที่เปิดมาให้วันนี้แล้วนะครับ ให้เจ้าถิ่นอย่างราโยบายิกาโน่เนี่ยเป็นต่อถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกวันนี้นะครับยังมองว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยไม่น่าแพ้นะครับน่าจะแบ่งแต้มออกจากสังเวียนแห่งนี้ไปได้นะครับวันนี้เอสปันยอนน่าเชียร์นะครับวันนี้ฟันธงให้รองไปที่เอสปันยอนนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบนนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสอง ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางมีอยู่ห้าสิบสองแต้มแข่งไปแล้วสามสิบเก้านัดชนะสิบห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบเจ็ดส่วนทางด้านฝั่งมิดเดิลสโบนเนี่ยอยู่อันดับที่ห้าสิบเจ็ดนะอ่าอยู่อันดับที่เจ็ดมีห้าสิบเจ็ดแต้มแข่งไปแล้วสามสิบเก้านัดชนะสิบหกเสมอเก้าแพ้สิบสี่นะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าแบ็กเบิร์นเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับโดยเก็บชัยชนะจากมิดเดิลสโบเนี่ยได้ถึงเก้านัดนะครับแล้วก็มิดเดิลสโบเอาชนะเจ้าถิ่นได้สี่นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันไปเก้านัดนะครับและในเกมล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งแบ็กเบิร์นเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับออกไปเยือนมิดเดิลสโบเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึก เอฟ เอ ครับ ส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่างแบ็กเบิร์นนะครับ เอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะฟอร์มเนี่ยไม่ดีนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสี่นัดเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนพอร์ตสมัธนะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านฝั่งมิดเดิลสโบเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นแบ็กเบิร์นของกุนซือวอเลียงอิสมาเอลนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่าย ปอร์ตสมัธนะครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของนักเตะจะไม่มีชื่อของแฮร์รี่ลีโอนาร์ดนะครับอันเดียบวัตมันออสกาตัสคอปโบนะครับโอเวนแบล็กแล้วก็สกอตวอลตันซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมดนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ย แบ็กเบิร์นใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีมัตตากูเอเย่นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบนนะครับของกุนซือไมเคิลคาริกสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับอาจะไม่มีชื่อของดาราดเลนิฮานนะครับอเล็กบังกูล่าเซนิเดียนนะครับลุคไอลิงเป็นสี่แข้งตัวเจ็บนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทอมคอนเวย์นะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะใช้เคเลซี่อีเนียโชนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับอาต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบนนะครับดูดีกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วน่าจะบุกมาเก็บชัยหรือไม่ก็แบ่งแต้มกลับออกไปได้ด้วยผลงานชนะสี่จากหกเกมที่ผ่านมานะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและยิงไปถึงแปดประตูนะครับเรียกว่าขุดฟอร์มเก่งขึ้นมาได้ถูกเวลานะครับซึ่งทำให้โอกาส พื้นที่เพย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างแบ็กเบิร์นเนี่ยช่วงนี้ออกทะเลแบบไม่เห็นฝั่งเลยนะครับหลังจากแพ้ไปถึงห้าจากหกเกมที่ผ่านมานะครับและโดนยิงไปถึงสิบประตูนะครับดูทรงแล้วจากสภาพนี้เนี่ย ฝากความหวังยากนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้วันนี้นะครับ มาให้เสมอราคาสองเนี่ยมาให้ทางฝั่งมิดเดิลสโบเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า นะครับวันนี้ ยังมองว่าแนะนำนะครับให้ถือหางทีมเยือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะ สู้ได้อย่างแน่นอนอย่างมิดเดิลสโบนะครับวันนี้ฟันธงให้วางไปที่มิดเดิลสโบนะครับ คู่ต่อไปนะจะพาไปลุยศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่าง เอ วี เอส เปิดบ้านเจอกับเอสโตริลนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองสิบห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่น เอ วี เอส นะครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางมีอยู่ยี่สิบสามแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสองนะครับส่วนทางด้านฝั่งเอสโตริลเนี่ยอยู่อันดับเก้านะครับมีอยู่สามสิบหกแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอเก้าแพ้เก้านะครับต้องบอกว่าวันนี้ เอ วี เอส ต้องการแต้ม มากกว่าเอสโตริลอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้เนี่ยต้องดิ้นรนหนีตายนะครับจากโซนตกชั้นนะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าทางฝั่งเอสโตริลเนี่ยผลงานดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่าง เอ วี เอส มากๆนะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเอสโตริลนะครับที่เอาชนะ เอ วี เอส ได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับและในเกมล่าสุดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเอสโตริลเปิดบ้านเสมอกับ เอ วี เอส ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นอย่าง เอ วี เอส นะครับเอาชนะคู่แข่งนะครับได้เพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัดเกมล่าสุดออกไปเยือนฟามาริเคานะครับแพ้ไป สี่หนึ่ง ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอสโตริลเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ปอโต้ สองหนึ่ง นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับต้องบอกว่า เอ วี เอส เนี่ยต้องรอทดสอบความฟิตนะครับอย่างเกลซอนโรดริเกสนะครับแบ็กซ้ายแล้วก็โรดิโกลิโบโรนะครับกองหน้านะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม เกมลุกเนี่ยสามประสานกองหน้าใช้เป็นลูคัสเปียซอนเซหลุยแล้วก็วัสโกโรเปสนะครับส่วนแดนกลางมีครัวเมเกรานะครับกุสตาโวอัสซุนเซาแล้วก็ลูคัสแฟร์นันเดสส่วนทางฝั่งเอสโตริลเนี่ยจะขาดเปโดอันวาโรนะครับเซนเตอร์แบ็กที่มีอาการบาดเจ็บ ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ในสภาพความพร้อมใช้งานนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะครับเกมลุกสามประสานเนี่ยใช้เป็นเจ้าคาวาโยยานิดเบลกราวีนะครับแล้วก็ราฟิกยูตานนะครับส่วนแดนกลางมีวากเนอร์ปีน่าเซกาจอแดนแล้วก็จะมีเปโดอามารันนะครับ ต้องบอกว่า เอ วี เอส เนี่ยนัดล่าสุดผลงานน่าผิดหวังโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับจบเกมไปแพ้ให้กับฟาร์มาริคาเลเทส สี่หนึ่ง ส่วนฝั่งเอสโตริลเนี่ยนัดล่าสุดนะครับเปิดเกมสู้ปอโต้ได้ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะครับที่พวกเขา ออกนำไปก่อนนะครับแต่ถ้าว่าปอโต้เนี่ยเทคนิคเหนือกว่าเก็บชัยชนะไปได้นะครับรวมผลงานในลีกเนี่ยเอสโตริลนะครับไม่ชนะใครมาสี่เกมแล้วอย่างไรก็ตาม เอ วี เอส สภาพไม่ต่างกันเนื่องจากแพ้มาติดๆสามเกมนัดนี้ต้อง เต็มที่ทั้งคู่นะครับเพื่อเรียกฟอร์มอย่างไรก็ตามนะเอสโตริลดูเล่นแล้วเป็นระบบมากกว่านะครับกับเรทราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาให้เสมอราคาสองเปิดมาให้ เอ วี เอส เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกวันนี้ยังมองว่าเอสโตริลสู้ได้นะครับวันนี้ฟันธงให้วางไปที่เอสโตริลนะครับคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับในศึกเพย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นนะครับเป็นคู่ระหว่างแลนเดอร์เปิดบ้านเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับตารางคะแนนนะครับของ อ่าทั้งคู่เนี่ยตอนนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่าง แรนเดอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับมีอยู่สามสิบห้าแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะเก้าเสมอแปดแพ้หกส่วนทางด้านฝั่งมิดทิลแลนด์อยู่อันดับหนึ่งนะครับมีอยู่สี่สิบห้าแต้มแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบสี่เสมอสามแพ้หก ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่ามิดทิลแลนด์ผลงานดีกว่าชัดเจนเลยนะครับที่เจอกันมาทั้งหมดเนี่ยมิดทิลแลนด์เอาชนะแลนเดอร์ได้ถึงยี่สิบเก้านัดและเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ได้เพียงสองนัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันไปสิบสามนัด และในเกมล่าสุดนะครับมิดทิลแลนด์ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะแรนเดอร์เนี่ยไปได้สี่ประตูต่อสอง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นแรนเดอร์นะครับเอาชนะคู่แข่งได้เพียง หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด เกมล่าสุดออกไปเยือนโคเปนเฮเกนนะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านฝั่งมิทิแลนด์เนี่ย ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบอนบี้ สองศูนย์ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับแรนเดอร์ของกุนซือรัสมุสเบลเตนเซนเนี่ย สำหรับความพร้อมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนะครับหมายความว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่กันครบนะครับคาดว่า บอลเตนเซนเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สี่ สอง โดยมีฟอริยองดันโยนะครับโมฮัมเหม็ดตูเล่ควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้าแล้วก็จะใช้ยอนบีเคนแกลนนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางนะครับส่วนทางฝั่งมิทิแลนด์เนี่ยของกุนซือโทมัส ทูมาเบิร์กนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บเช่นกันนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่กันครบคาดว่านะครับวันนี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยมีดาริโอโอโซริโอนะครับฟาคูลินโยมูแล้วก็อัลรันซิมซีเนี่ยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ในแดนหน้านะครับดูแล้วคู่นี้นะครับมิทิแลนด์เนี่ยยังมีแววที่บุกเอาชนะได้มากกว่านะครับแม้ล่าสุดจะแหกโค้งแพ้คารังให้กับบอนบี้ สองศูนย์ อย่างไรก็ตามนะครับด้วยศักยภาพของขุมกำลังกับฟอร์มการเล่นก่อนหน้านั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงมีภาษีมากกว่าพอสมควรนะครับส่วนทางด้านฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแรนเดอร์เนี่ยที่สองเกมหลังสุดนะครับ ปาชัยลวดและโดนยิงนะครับไปถึงห้าประตูนะครับจากตรงนี้เนี่ยโอกาสสูงมากที่จะถูกเกมลุกของทีมเยือนบุกเล่นงานนะครับกับเรทที่เปิดมาให้วันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเปิดมาให้เสมอราคาสองเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างมิทิแลนด์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า มองแล้ววันนี้ต้องบอกว่ามิทิแลนด์เนี่ย ไม่น่าแพ้นะครับ ฟันธง ให้วางไปที่มิทิแลนด์นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเน้นๆเจ็ดคู่วันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคู่แรกเอาบวกเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น วี ไอ พี ในกลุ่มครอบครัวพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับคู่ต่อไปเจนัวเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่คู่นี้นะครับนะครับต่อไปที่เจนัวแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปนะครับนีสเปิดบ้านเจอน้องคู่นี้แนะนำต่อไปที่นีสแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปนะครับราโยบายิกาโนเปิดบ้านเจอเอสปันยอนคู่นี้แนะนำรองไปที่เอสปันยอนแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปแบ็คเบอร์โลเวอร์เปิดบ้านเจอมิดเดิลสโบนคู่นี้วางไปที่มิดเดิลสโบนในเลทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปนะครับ เอ วี เอส เปิดบ้านเจอเอสโตริลคู่นี้แนะนำวางไปที่เอสโตริลในเลทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายแรนเดอร์เปิดบ้านเจอมิทิแลนด์คู่นี้แนะนำวางไปที่มิทิแลนด์ในเลทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับจัดไป